กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมแอปนะครับหลังจากความเดิมที่ผมได้เล่าเกี่ยวกับสัญญาเช่าซื้อในคลิปที่ 80 ของการเล่าเรื่อง Big Bike ไปนะครับก็นึกประเด็นได้อีกนะครับหลังจากที่เข้าไปดูตามโปรโมชั่นต่างๆของค่ายรถนะฮะโปรโมชั่นที่เพื่อนเห็นนะครับผมได้หยิบยกเอามาจากค่ายรถยนต์แห่งหนึ่งนะเขาก็จะมีโปรโมชั่นที่ล่อตาล่อใจนะครับโดยการดาวน์ 0% ผ่อนนานถึง 84 เดือนด้วยอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.69 ต่อปีในราคา 7,200 บาท อันนี้คือเป็นรถรุ่นต่ำที่สุดที่ผมเห็นของเขานะเนี่ยนะฮะถ้ามุมมองของคนมีรายได้น้อยนะครับก็คิดว่ามันจับต้องได้นะฮะไม่ได้ไกลเกินความฝันสักเท่าไหร่แต่พอเรามาคิดคำนวณค่าดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายไปนะครับผมก็ลองเอา 7,200 คูณ 84 เดือนก็ได้ออกมาคือ 604,800 บาทแล้วก็ไปดูราคารถนะราคารถนะครับเขาตีไว้อยู่ที่ 479,000 ผมลองหักลบคำนวณออกมานะครับดอกเบี้ยที่เราต้องเสียไปใน 84 เดือนหรือ 7 ปีเนี่ยอยู่ที่ 125,800 บาทตกเฉลี่ยต่อเดือนแล้วนะครับก็คือเราต้องเสียดอกเบี้ยฟรีๆให้เขา 1,497 บาทหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 26% ก็1ใน 4 เลยนะครับที่เราต้องเสียเข้าไปยิ่งจำนวนเดือนมากดอกเบี้ยก็ยิ่งกระฉูดคือเรื่องพวกนี้นะครับเราก็คิดกันได้แหละนะครับเพียงแต่ว่าเราจะปิดตาตัวเองหรือเปล่าเท่านั้นเองถ้าหากมีความจำเป็นเนี่ยมันก็คงต้องเป็นต้องใช้แต่บางคนออกมาก็เพื่อความโก้เท่หรูนะหรือให้มีหน้ามีตาในสังคมก็อาจจะออกมาในขณะที่ตัวเองก็ยังมีหนี้อื่นด้วยนะครับที่ผมพูดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เพียงดอกเบี้ยเพียงอย่างเดียวนะครับมันยังจะมีค่าโอนค่าประกันอีกมีรถแบบมันไม่ใช่แค่จบเรื่องการผ่อนรถนะมันยังมีเรื่องของประกันค่าโอนค่าน้ำมันค่าบำรุงรักษานะครับหลังจากที่หมดประกันหรือไปประสบอุบัติเหตุแบบไม่คาดฝันที่บ้านป่วยนะอาจจะไม่มีเงินไปรองรับในจุดนั้นนะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมมีคนออกมาขายสิทธิการเช่าซื้อกันเยอะแยะมากมายนะการผ่อนรถเนี่ยผมคิดว่านะอย่าเกิน 3 หรือ 4 ปีนะครับสำหรับรถใหม่นะเพราะว่าพอจำนวนปีมันมากขึ้นเพื่อนก็ต้องมีเงินไปบำรุงรักษาที่มากขึ้นนะอันนี้ผมพูดในฝั่งของรถใหม่ในฝั่งของรถมือ2ก็โหดไม่แพ้กันนะครับดอกที่ผมเห็นเนี่ยก็อยู่ประมาณ 6.5 นะแล้วก็มียอดจัดในยอดจัดนี้ยังมีรวมค่าภาษีด้วยนะครับคือภาษีเนี่ยจะเก็บอีกครั้งนะครับตอนซื้อครั้งแรกคือรถใหม่แล้วก็ถ้าหากมีใครไปขายต่อนะครับภาษีจะถูกเก็บครั้งที่2นะครับครั้งแรกเนี่ยก็คือมันจะรวมกับอยู่ค่ารถยนต์ไปเลยนะครับแต่พอมาเป็นรถมือ2เนี่ยภาษีมันถูกแยกออกมาโดยจะเป็นยอดจัดแล้วก็บวกค่าภาษีเข้าไป ผมก็มีตัวอย่างมาให้เพื่อนดูตรงนี้เนี่ยนะฮะว่ามันก็โหดพอเหมือนกันนะมันคงเป็นฝันหวานของใครหลายๆคนนะครับแต่อาจจะขมขื่นภายหลังก็ได้นะครับถ้าเกิดเพื่อนไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจที่จะรับมันทางที่ดีนะครับที่จะเจ็บตัวน้อยที่สุดคือถ้าเพื่อนไม่มีเงินซื้อสดเก็บเงินให้มันได้มากมากมากที่สุดนะครับแล้วก็ไปดาวสูงๆมันจะสบายครับ 0% เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะผมพูดตรงๆเลยเพื่อนจะเจ็บมากกว่าได้ประโยชน์อ่ะเพราะคนที่ได้ประโยชน์ไปนะครับมันไม่ใช่เพื่อนหรอกมันคือคนจัดไฟแนนซ์หรือ leasing นะครับพวกนี้เขายิ้มหวานรอเพื่อนๆอยู่แน่นอนละก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้สู่กันฟังครับว่า 0% นานเหมือนจะสบายครับแต่พอลองได้ผ่อนจริงเถอะความสบายมันไม่สบายยั่งยืนนะครับก็ฝากมาเตือนสติพวกเพื่อนๆนะครับที่กำลังเข้าวังวนแห่งนี้นะฮะมันก็จะเป็นลูปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับไม่มีวันที่สิ้นสุดนะครับถ้าตราบใดเรายังมีความโลภกันอยู่ถ้าเพื่อนท่านใดนะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับก็โปรดติดตามกันตอนต่อไปคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ